คุณผู้ชมครับและแน่นอนที่สุดก็คือตาเมือนทมตา
ค่ะ
กับตาควายตาควายเนี่ยทหารกัมพูชาเขาเข้าไปยึดอยู่ในตัวปราสาทอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะลองย้อนภาพตอนที่ทหารเข้าไปอยู่ในตัวปราสาทสักนิดหนึ่งเพราะเรื่องนี้ก็น่าสนใจคือแน่นอนที่สุดว่าตรงจุดพิกัดตอนนี้เราเข้าไปที่ปราสาทตาควายไม่ได้เนื่องจากว่าเขาวางทุ่นระเบิดเอาไว้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับเมื่อวานนี้ที่ทางกองทัพแถลงและเนินจุดยุทธศาสตร์ก็คือเนินสามห้าศูนย์ซึ่งเป็นเนินสูงข่มซึ่งตอนนี้กัมพูชาเนี่ยเขาอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยได้มีการบอกกับนานาชาตินั่นก็คือว่าภาพหลักฐานต่างๆเนี่ยที่ทหารของกัมพูชาพอไปถึงเนี่ยมีการถ่ายรูปคู่กับทุ่นระเบิดเพราะฉะนั้นมันเป็นการชัดเจนว่าทหารกัมพูชาละเมิดอนุสัญญาออตตาวาก็คือเรื่องของการลอบวางระเบิดในพื้นที่ล่าสุดวันนี้ถ้าเรากลับไปดูแถวปราสาทตาควายเนี่ยนะครับผู้ชมฮะก็เป็นจุดสำคัญอีกเหมือนกันวันนี้มันมีหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งเป็นหลักฐานที่ทางผู้สื่อข่าวได้มาก็คือน้องแนนสกิตรีเนี่ยแหละนั่นก็คือวงจรปิดนาทีระเบิดที่เกิดขึ้นถูกไหมครับช่วงเวลา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แปดโมงสิบเก้านาทีวันที่กัมพูชาเนี่ยมีการทิ้งบอมเป็นยังไงครับ
อืม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ แปดโมงสิบเก้า นาทีนะคะชาวบ้านที่อยู่ชุมชนติดกับปราสาทตาควายกับตาเมือนทมเลยค่ะใช้ชีวิตตามปกติในการทำมาค้าขายก่อนที่กัมพูชาจะโจมตีนี่ตอนนี้ยังใช้ชีวิตกันตามปกตินะคะหลังจากนั้นเนี่ยค่ะแค่สองนาทีแค่แค่ประมาณสิบกว่านาที แปดโมงสามสิบหก นาทีค่ะผู้นำชุมชนเริ่มประกาศค่ะบอกแม่ค้าบอกว่าให้เก็บของเพราะว่ามีการปะทะกันที่ปราสาทแล้ว
ให้มันคิดได้ จะต้องถามเจ้าของมาแล้วเจ้าของมาแล้วเจ้าของ ไม่ใช่ว่าเข้ามาประสาทจะไปยิงกันหรอ ประธานเจ้าของ
ค่ะ แปดโมงสี่สิบหก นาทีนะคะจะได้ยินเสียงแม่ค้าบอกว่าเสียงปืนใหญ่เสียงปืนใหญ่มันดังแล้วให้รีบเก็บของค่ะในคลิปจะมีเสียงเด็กร้องไห้ แปดโมงสี่สิบเจ็ด นาทีแม่ค้าก็ปิดร้านนะคะแต่ว่ามันจะมีคลิปตอนที่มีการเสียงปืนใหญ่ที่มีการยิงกันค่ะตอนประมาณ เก้าโมงถึงสิบโมงของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ
อืม
จะมีคลิปชาวบ้านชาวบ้านที่เริ่มอพยพออกหมดแล้วแล้วก็ได้ยินเสียงปะทะกันแบบนี้ค่ะ
นี่ รัวเลย
ใช่
นี่และตอนนี้ย้ำนะฮะอีกาหายไปหมดแล้วเลยไม่รู้ว่าอีกามาไปกินศพที่แถวปราสาทตาควายหรือไม่
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้ผู้อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็คือคุณวิจิตรคุณวิจิตรเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะบอกว่าเขาไม่โกรธทหารไทยเลยแล้วมั่นใจว่าทหารไทยทำเต็มที่อย่างที่บอกเขมรมาเปิดฉากโจมตีเราก่อนคุณวิจิตรเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแถวตาควายแกเล่าให้ฟังไงรู้ไหมแกบอกทหารเขมรเนี่ยมันเนรคุณเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมคือคนไทยเราต้องเลิกใจดีกับมันได้แล้วอันนี้ผู้คุณวิจิตรแกเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแกเล่าให้ฟังแกบอกปีห้าสี่คุณผู้ชมฮะมันโจมตีเราแล้วตอนนั้นเราตีมันกลับไปสำเร็จพอเราตีมันกลับไปสำเร็จคุณผู้ชมเชื่อไหมสุดท้ายเราก็ไปโอนอ่อนสงสารเขาถามว่าสงสารยังไงสุดท้ายพอเราโจมตีได้สำเร็จหลังจากนั้นเราเอื้ออาทรกับคนกัมพูชาปล่อยให้ทางกัมพูชาเนี่ยนะฮะขึ้นมาบนตัวปราสาททั้งที่ปีห้าสี่ตอนปะทะกันเนี่ยไล่แล้วควรไล่เลยใช่ไหม
อืม อืม
แต่เราใจดีให้เขากลับขึ้นมาได้สุดท้ายวันนี้มันก็หักหลังเราวันที่เราตีจนบาดเจ็บเราก็ช่วยรักษารักษาเสร็จพอมันหายดีมันขอกลับขึ้นปราสาทเราก็ใจดีให้มันกลับขึ้นปราสาทสุดท้ายวันนี้เป็นยังไงมันยึดเลยฟังเสียงทางด้านของคุณวิจิตรเนี่ยฮะ
พื้นที่ของเราใช่ พื้นที่มันอยู่ของเราปราสาทเพียงแต่แบบว่าเราเข้าไม่ได้ ถ้าว่ามันไม่มีทุ่นระเบิดหรือเข้าไปวางไว้ ก็น่าจะได้ แล้วถามว่าทุกคนทุกทหารทุกนายทหารทุกนายอยากไปอยากเอาไหมก็อยากเอาแต่ในเมื่อมีสิ่งกีดขวางก็ทำไงอ่ะไอ้ที่เรามองไม่เห็นใช่ไหมถ้ามองเห็นอ่ะผมก็เดินไปได้ <laughs> ก็อยากเอามาคืน ไอ้มันอะไรข้อพิพาทกันในเรื่อง ครับเขาพระวิหารแล้วก็มันก็อ้างว่า เอาปราสาทเข้าพระวิหารได้ใช่ไหม มันก็จะตีเขตว่าเป็น แดนของมันทั้งหมดเหมือนปราสาทตำเงินเราหย่อนเกินไป สมัยนั้นเราหย่อนเกินไป คือ เอื้อเฟื้อมันจนเกินไป ไม่รู้ว่าเขมรมันได้ มันได้คือมันอยากได้โศกไง อืม ตรงไหนที่ว่ามันเคย ไปมาได้มันก็เคลมมาเป็นของมัน ที่รู้รู้ว่าที่รู้ปราสาทตำเงินไงแต่ก่อนเขมรไม่ให้เข้า อ่าจะมีรั้วกั้นรั้วน้ำ กั้นไว้ใช่ไหม พอแต่มาภาคหลัง มาภาคหลังนี่คือกรมศิลปากรกรมที่เก้าเขาไปบูรณะ เป็นว่าเป็นของไทยมาเป็นของเขมรมันพิพาทกันอยู่ ทีนี้ก็เลยกรมศิลป์เขาก็หยุดแค่นั้น
อ่ะทั้งหมดนี้น่าจะได้บทเรียนแล้วเพราะอย่างที่บอก
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราจำกันได้ตรงปราสาทตาควายที่เขาเข้ามายึดใช่ไหมเมย์
ค่ะ ค่ะ
คือสมัยก่อนมันก็เคยมีการรบกันมาก่อนและเราเคยชนะเขาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่เราก็โอนอ่อนให้กับเขาเพราะเรามีเมตตาสุดท้ายมันไม่ได้มีเมตตากับเราเนี่ยนะฮะนี่ยังไม่นับรวมเรื่องโรงพยาบาลนะนี่ยังดราม่ากันไม่หยุดเลยนะเรื่องโรงพยาบาลเนี่ยเดี๋ยวเอาเรื่องโดรนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเรื่องโรงพยาบาลล่าสุดเรื่องโดรนเนี่ยคุณผู้ชมครับคือวันนี้อันนี้ก็ด้วยความหวังดีนั่นแหละ
อืม
คือกองทัพเองเนี่ยเขาก็ยอมรับว่ามีโดรนมาปรากฏจริงๆแล้วตอนนี้วันนี้ก็มีกองทัพออกมา
ค่ะ อืม
อะไรรู้ป่ะบอกว่าถ้าเห็นตอนกลางวัน อย่าอย่ายิงนะ
อืม
อาจจะเป็นของกองทัพ
ค่ะ
คือด้วยความเคารพคนจะยิ่งสับสนไหมล่ะคืออย่างนี้เดี๋ยวแหมผมจำไม่ได้แล้วแป๊บหนึ่งนะมันจะมีอันนึงที่วันนี้กองทัพเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะกองทัพเนี่ยเขาออกเอกสารมารู้สึกจะเป็นที่สระแก้วหรือไงถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมฮะนี่นี่เจอแล้วที่สระแก้วที่สระแก้วทีมงาน
ค่ะ
สระแก้วเนี่ยกองบินสามแจ้งข่าวเรื่องเครื่องบินโดยสารบินผ่านสระแก้วอันนี้ก็สำคัญเอาให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราพวกเราเนี่ยก็อยากจะช่วยกองทัพคำถามคือแล้วเราจะแยกออกหรือไม่ว่าอันไหนคือโดรนอันไหนคือเครื่องบินกองทัพเขาแยกมาว่ายังไงครับเมย์
อืม ค่ะ กองทัพค่ะ เขาก็ได้มีการบอกมาเหมือนกันนะคะ บอกว่าแจ้งข่าวเครื่องบินโดยสารบินผ่านจังหวัดสระแก้วจะมองเห็นเป็นไฟสีเขียวแดงกระพริบ อาจทำให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นโดรน เนื่องจากเวลากลางคืนตาของเราไม่สามารถแยกแยะระยะใกล้ไกลจากวัตถุจากแสงไฟได้ ไม่ต้องแตกตื่นนะครับ และห้ามใช้เลเซอร์ชี้ไปยังเครื่องบินโดยเด็ดขาด เพราะจะเป็นอันตรายต่อเครื่องบินโดยสารครับ ให้ติดตามข้อมูลช่วงเวลาที่เครื่องบินบินผ่านทางโพสต์นี้ใต้คอมเมนต์ครับ จะมีเจ้าหน้าที่คอยอัปเดตข้อมูลให้เป็น Facebook ของกองบินสาม ยู เอ วี Wing of Excellence ค่ะ
ก็หมายความว่าถ้าไกลๆแล้วมันเป็นแสงสีอะไร
สี สีเอ่อสีเขียวแดงกระพริบ เขียวแดงกระพริบ เป็นเครื่องบินโดยสารห้ามยิงเลเซอร์
ห้ามยิงเลเซอร์ แล้วล่าสุดอาเปิดภาพสระแก้วเมื่อคืนนี้ขึ้นมาสักนิดหนึ่งภาพสระแก้วเมื่อคืนนี้เอาหมดสระแก้วขึ้นมาก่อนเนี่ยนะฮะที่ทีมข่าวตั้งกล้องบนท้องฟ้าถูกไหมฮะ
ค่ะ
และปรับรูรับแสงเนี่ยประมาณสิบวิปรากฏว่าสามารถจับได้เป็นแสงซึ่งบินค่อนข้างที่จะสูงแต่ไม่ได้ยินเสียงนี่นี่นี่ฮะ อันเนี้ยสุดท้ายเครื่องบินหรือโดรน
อืม นั่นน่ะสิ
อ่ะอันนี้คืออะไรแล้วอย่าลืมนะตอนนี้ชาวบ้านก็อยากจะช่วยเพราะกลัวว่าเป็นพวกข้าศึกสอดแนม
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านก็จะยิง คือวันนี้กองทัพก็เลยออกมาบอกว่าเราต้องแยกกันเอง
อืม
ถ้าเป็นเขียวแดงกระพริบอย่าทำอะไรเด็ดขาด
ใช่
คือเครื่องบิน
ใช่ค่ะ
คือเครื่องบิน ล่าสุดเนี่ยที่สระแก้วคุณผู้ชมครับชาวบ้านยังบอกกับเราว่าเมื่อคืนนี้คุณสุภกรเป็นกำนันแห่งหนึ่งบอกกับทางทีมข่าวว่าในพื้นที่คลองหาด เขาบอกว่าพบโดรนนะฮะสามจุดสามจุดนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ลำบินในระดับสูงมากสามารถเปิดปิดไฟได้ อันนี้เครื่องบินหรือเปล่า
อืม
อ้าวอันนี้ทำยังไงล่ะเนี่ย
ค่ะ
คือกองทัพต้องเอาให้ชัดนะขอความร่วมมือก็ส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านอยากช่วยแต่พอบอกว่าเป็นแสง
อืม
เขียวแดงอาจเป็นเครื่องบิน
ค่ะ
ชาวบ้านจะแยกออกไหมเพราะอย่างคุณสุภกรบอกเมื่อคืนแกสงสัยว่าเป็นโดรนอีกแล้วแต่บินสูงมากและเปิดปิดไฟได้แล้วมันบินเหนือพื้นที่ทางการเกษตรและมันเข้าไปใกล้กับความมั่นคง
อืม อืม
อันนี้ไม่น่าจะใช่เครื่องบินแล้วหรอมั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะมันบินทั้งการเกษตรและบินไปแถวค่ายๆทหารยืนยันเช็คกับทหารแล้ว
ใช่ อืม
ทหารบอกน่าจะเป็นโดรน
อืม
และไม่ใช่โดรนของทหารด้วย
ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงคุณสุภกรหน่อยฮะ
ก็เราก็ออกลาดตระเวนตามคำสั่งท่านนายอำเภอปกตินะครับ ซึ่งเราตามมาประมาณสองวันเมื่อคืนวันที่สองเนาะตั้งแต่เราได้รับข่าวมา อ่า ก็มี ชาวบ้านแจ้งให้ทราบนะครับ ว่าโดรนขึ้นสามจุด ไม่รู้ว่าโดรนก่อกวนหรือว่าโดรนฝ่ายกัมพูชานะครับที่ที่เข้ามา เพราะเราก็ เราก็เห็นแต่เพราะในบริเวณ ตัวตัวตลาดเราเราไม่ได้เห็นข้ามฝั่งมาจาก กัมพูชาใช่ไหม
นี่ครับเพราะฉะนั้นคือมันเห็นในฝั่งเราแล้วเข้าใจว่าการบินวนเนี่ยอันนี้คือน่าสนใจคือเข้าใจว่ากลับมาตรงนี้ครับทีมงาน
ใช่ค่ะ อืม
ประเด็นก็คือถ้าเป็นเครื่องบินคือเครื่องบินเราดูออกนะเครื่องบินจะปึ๊บแล้วมันไปเลย
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ของโดรนคือมันวนหายแล้วมันก็วนกลับมาที่เดิม
อืม
อย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่เครื่องบินละ
ค่ะ
ล่าสุดเห็นบอกสระแก้วเขาตั้งทีมเลยนะคืนนี้
อืม
มอนิเตอร์หรือจับตาว่าจะมีโดรนสอดแนมเข้ามาในพื้นที่หรือไม่น้องต้าชัญญานะฮะอยู่ที่สระแก้วไปติดตามรายงานสดครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับยังถือว่ายังเป็นพื้นที่หนึ่งที่ยังพบโดรนปริศนาขึ้นบินบนท้องฟ้าภายในหมู่บ้านตั้งแต่สองวันที่ผ่านมานะครับซึ่งวันนี้แน่นอนที่สุดนะครับว่าตอนนี้ชุดชรบของหมู่บ้านได้ไปอยู่ในที่ที่พบโดรนแล้วนะครับล่าสุดได้รับรายงานจากผู้ใหญ่บ้านเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะครับว่าพบโดรนไม่ทราบฝ่ายบินขึ้นเหนือหมู่บ้านตอนนี้ทุกคนแรกเริ่มเดิมทีนะครับว่าจะมาพบกันที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านซึ่งตอนนี้ทุกคนอยู่ที่หน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับผู้นำชุมชนชรบหมู่บ้านหลายชีวิตเนี่ยนะครับต่างช่วยกันทำเสบียงอาหารเพื่อแจกจ่ายชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ที่ยังอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับโดยวัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็มาจากผู้ที่มีจิตอาสานำมาบริจาคให้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยหลังจากพระอาทิตย์ตกนะครับพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนชุดจากชุดชาวบ้านธรรมดาใส่ชุดยูนิฟอร์มของชรบแล้วก็เดินถืออาวุธตรวจตาของหมู่บ้านของตนเองนะครับ ขณะที่นางวลัยพันธ์วงคำสิทธิ์นะครับผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอคลองหาดเล่าให้ฟังนะครับว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณห้ากิโลเมตรโดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนำชุดชรบของหมู่บ้านออกลาดตระเวนค้นหาโดรนปรากฏว่าเจอโดรนเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ลำแล้วก็ขึ้นบินประมาณ สองถึงสาม จุดใกล้กับหมู่บ้านนะครับบินอยู่ในระดับสูงพอสมควรครับซึ่งสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ก็ยังได้ยินเสียงใบพัดของโดรนเพียงเล็กน้อยนะครับชุดชรบของหมู่บ้านเนี่ยนะครับพยายามขี่รถจักรยานยนต์ตามโดรนดังกล่าวไปอยู่ที่ ทางการเกษตรของหมู่บ้านทันทีที่ไปถึงนะครับก็พบว่าโดรนดังกล่าวเนี่ยได้หายไปแล้วก็มีโดรนอีกลำหนึ่งโผล่ขึ้นมาแทนใกล้กับใกล้กับบริเวณหมู่บ้านนะครับราวกับว่ากำลังสับขาหลอกเจ้าหน้าที่ครับ สำหรับปฏิบัติการในค่ำคืนนี้แน่นอนที่สุดว่าชุดชรบหน่วยเคลื่อนที่เร็วเนี่ยอยู่ที่หน้างานจุดที่พบโดรนซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นโดรนของใครเมื่อไหร่อย่างไรนะครับซึ่งก็จะมีชุดชรบของหมู่บ้านหน่วยเคลื่อนที่เร็วจำนวนสี่คนแล้วก็พร้อมอาวุธประจำกายลาดตระเวนทั่วหมู่บ้านในรัศมี หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรด้วยรถยนต์หนึ่งคันและรถจักรยานยนต์อีกสองคันหากพบโดรนต้องสงสัยจะไม่มีการยิงนะครับแต่จะเปลี่ยนเป็นการค้นหาตัวบุคคลหรือว่ายานพาหนะที่ไม่คุ้นชินอยู่ในลักษณะแบบมีพิรุธใกล้กับจุดเกิดเหตุเออใกล้กับจุดพบโดรนนะครับแล้วก็จะขออนุญาตเข้าตรวจค้นไปฟังเสียงครับ
สองจุดนะเมื่อคืนเนี่ยเหมือนเหมือนโดนสับขาหลอกมากกว่า
คือมันสับขาหลอกยังไงฮะ
แล้ว สับขาหลอกให้เราออกนอกพื้นที่ไปแล้วสุดท้ายก็กลับมาที่เดิมที่เราเห็นจุดจุดเดิมที่เราเห็นนั่นแหละแต่ทีเนี้ยเราเลือกที่จะตามไปแต่ก็มีชุดชลบที่อยู่ในหมู่บ้าน
อ่า
ก็เห็นขึ้นจุดแรกที่เราเห็น บินนิ่งๆบินนิ่งๆค่อยๆไม่ได้ไม่ได้ผาดโผนอะไรมากมาย เมื่อคืนได้ยินแต่ไม่ชัดเท่าไหร่
อ่า
แต่แต่ครั้งแรกอะชัด
อืม
ชัดทั้งเสียงแล้วก็ไฟ
อืม อืม
แต่สงสัยไม่รู้เราตกใจเขาหรือเขาตกใจเรา
อืมแต่คาดว่าเขาก็คงจะเห็นเรา
คาดว่าน่าจะเห็นนะ
อืม เมื่อคืนได้มีการ
ขณะที่นายอเนกบัวกลางชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็บอกว่าเมื่อคืนเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานั่งกินข้าวอยู่กับครอบครัวอยู่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็เห็นโดรนนะฮะบินอยู่ในระดับความสูงไม่มากแล้วก็บินมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านที่มีศูนย์ราชการขณะที่ผ่านไปห้านาทีเนี่ยก็พบโดรนอีกลำหนึ่งบินไปในทิศทางเดียวกันก่อนที่จะหยิบคลิปมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอเอาไว้นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับก็จะเห็นแสงสีขาวกระพริบกระพริบก็ยังยืนเถียงกับลูกสาวแล้วก็ภรรยาอยู่นะครับว่าเป็นโดรนหรือว่าเป็นเครื่องบินกันแน่แต่ลูกสาวแล้วก็ภรรยายืนยันว่าเป็นโดรนนั่นเองนะครับยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยไม่เคยเห็นแสงไฟอยู่บนท้องฟ้าในลักษณะแบบนี้มาก่อนซึ่งก็ได้นำคลิปวิดีโอดังกล่าวเนี่ยไปสอบถามเพื่อนที่เป็นทหารด้วยกันซึ่งเพื่อนที่เป็นทหารก็ยืนยันว่าแสงไฟที่ปรากฏบนท้องฟ้าในค่ำคืนดังกล่าวเป็นโดรนของจริงและได้ข้อมูลมาว่าผู้บังคับโดรนเนี่ยก็อาจจะอยู่ในรัศมีที่พบโดรนไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็รู้สึกว่ามีความกังวลใจครับแต่หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครอบครัวของตนเองเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเข้าไปในพื้นที่ปลอดภัยได้อย่างทันท่วงทีลองไปฟังเสียงครับ
ใช่ครับแต่ก็น่าจะใช่น่าจะใช่ครับเพราะว่ามันขึ้นอยู่ ไล่ๆกันประมาณสองลำแต่อยู่ไกลครับ ใช่ใช่ครับถ้าเห็นมัน ลำหนึ่งไปก่อนน่าจะไม่เกิน ไม่ถึงห้านาทีหรือสิบนาทีที่ตามๆกันนะครับ แล้วก็ผ่าน ผ่านไปก็จะมองมาทางหลังคาบ้านแล้วก็ผ่านไปเลยเอ่อถ้าถ้าดูจากระยะบินไกลอยู่น่าจะเป็นศูนย์ราชการนะครับใช่ครับ
ไปสถานที่ราชการ
เอ่อมันไม่ใช่คำว่ามุ่งหน้าครับมันก็คือ มันไปทางทิศเนี้ย
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากชรบของหมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ทหารที่ลาดตระเวนทั่วหมู่บ้านตลอดทั้งคืนนี้นะครับและแน่นอนที่สุดเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่าพบโดรนไม่ทราบฝ่ายเนี่ยนะครับบินขึ้นเหนือหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้รอตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่นะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าค่ำคืนนี้จะไม่มีการยิงสกัดกั้นโดรนในทุกกรณีแต่จะเปลี่ยนเป็นการค้นหาตัวบุคคลหรือว่ายานพาหนะที่ต้องสงสัยซึ่งจะต้องอยู่ในรัศมีที่พบโดรนประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วจากนั้นจะทำทำการเข้าตรวจสอบโดยทันทีและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดสระแก้วครับ
ในการเฝ้าดูโดรนล่าสุดสุรินทร์อยากให้ดูสักนิดนึงคือสุรินทร์นี่งงมากเลยเห็นบอกสุรินทร์เนี่ยคือท่านผู้ว่าเนี่ยมีการกำชับแล้วชาวบ้านบอกว่าเปิดคลิปขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะเห็นบอกว่าที่พนมดงรักครับคุณผู้ชมฮะแล้วไปถึงที่พื้นที่ของกาบเชิงเนี่ยปรากฏว่ามันมีลักษณะเหมือนกับแสงไฟซึ่งเขากำลังสงสัยว่าเป็นโดรนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แล้วมีการบันทึกและพูดเอาไว้ด้วยไหนอะ เบื้องต้นเนี่ย
เนี่ยค่ะที่วงเนี่ยค่ะอาจจะไกลๆหน่อยใช่ค่ะ
โหเล็กมาก คือตอนนี้เราแยกโดรนหรือเครื่องบินตอนนี้อันนี้ต้องระวังอย่ายิงนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เอาจากที่กองทัพบอกล่าสุดเนี่ยกำนันหงาใช่ไหมแกบอกว่าน่าจะเป็นโดรน
อืม อืม
และแกมั่นใจว่าบินเข้ามาในพื้นที่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบว่าหน่วยไหนเนี่ยนะฮะแต่เห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้สี่ลำบินเรียงกันเลยเออไม่ใช่เครื่องบินละแต่อันนี้ที่ถ่ายได้คือเหมือนหนึ่งดวงแต่เมื่อคืนนี้สี่ดวงจึงมีคำสั่งหยุดยิงใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยเพราะมันยิงไปก่อนแล้ว
อืม
แล้วเห็นสี่ดวงบินเรียงเรียงกันมาพอยิงเสร็จบอกสั่งหยุดสุดหยุดยิงแล้วไปตามหาเห็นบอกว่าไม่เจอใช่ไหมล่าสุดอำเภอมีคำสั่งมาแล้วเป็นหนังสือคำสั่งด่วนลงนามบอกให้ทุกชุมชนระวังอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนหากพบเห็นให้แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนลองฟังเสียงทางด้านกำนันหน่อยนะฮะกำนันหงา
อืม
ก็ยังบินจะประมาณ คลิปล่าสุดเมื่อคืนประมาณประมาณสองทุ่ม ค่ะ แต่ว่ามันประมาณสี่ทุ่มก็ยังบินมีบินอยู่คืนก่อนมันก็จะ ขึ้นแต่หัวค่ำเหมือนกันเมื่อคืนก็ขึ้นแต่หัวค่ำแต่ถ้าพื้นที่บ้านโพนี่ขึ้นตอนประมาณยังไม่มืดเลยนะคะมันจะขึ้นอยู่อีกโซนหนึ่งขอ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 งตำบลของกำนันนะคะ ใช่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 ว่าเพราะว่าเพราะว่าวันก่อนมันจะมีสถานการณ์
อันนี้ก็แปลกเพราะอันนี้มาสี่ดวงเลยเครื่องบินคงไม่มาเรียงกันสี่ดวงถูกไหมฮะล่าสุดอันนี้แหละฮะที่ทางอำเภอต้องเตือนอย่าเอาเลเซอร์ยิงใส่เพราะจะมีโดรนของกองทัพอีก
อืม อืม ค่ะ
เราก็งงแล้วแล้วเขา
แล้วอันไหน
แล้วแล้วอันไหนเราจะรู้ไหมว่าไหนโดรนกองทัพอันไหนโดรนของไส้ศึกคือล่าสุดอันไหนในทีมงานวงมาไหม
อืม เนี่ยค่ะขาวๆนี่
มัน ไหนอะแล้วมันไม่ได้วงมาเหรอ ทีมงานวงมาไหมเนี่ย
กองส้มมองเห็น
ฮะ เล็กมาก
กองส้ม
ต้องวงมาด้วยไม่งั้นมองไม่เห็นอยู่แถวปุยเมฆ อ้าวมันไม่วงมาเลยเนี่ยนะฮะ คือล่าสุดเนี่ยทางทหารชี้แจงมาว่าคือถ้าเป็นโดรนทหารเออนี่เล็กมากเม
ค่ะ
เอ้ยอันนี้ไงนี่ไงอันนี้คือโดรนของเจ้าหน้าที่ซึ่งเขาบินตอนตอนเย็นกลางวันแต่ถ้ากลางคืนเจ้าหน้าที่จะไม่บิน
กลางวันอ่า ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เลยขอความร่วมมือว่าอย่าเอาเลเซอร์ยิงโดรนเพราะมันเป็นของเจ้าหน้าที่ก็มี สุรินทร์จะงงไหมล่ะเมอันนี้ด้วยความเคารพพี่ๆทหารคือพี่สั่งห้ามบินโดรนแต่ทหารก็บอกแล้วว่าเขาก็จำเป็นต้องบิน
งง อืม
เอาแล้วชาวบ้านจะทำยังไงวะเนี่ยอย่ายิงเลเซอร์ใส่ อ่ะหยุดหยุดภาพนิ่งหน่อยทีมงานต้องหยุดหน่อย หยุดหน่อย หยุดทันไหมดูไกลๆเหมือนเครื่องบินเล็กนะ
เออคล้าย
นี่แต่คือโดรนซึ่งอันนี้ของเจ้าหน้าที่
ๆ ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะบินคือตอนกลางวัน
อืม
ถ้ากลางคืนคือไม่ใช่เอาอย่างนี้ถ้าให้เราเข้าใจตรงกันถ้าท่านเห็นตอนกลางคืนอย่ายิง
ค่ะ
ทั้งเลเซอร์และปืนแจ้งฝ่ายความมั่นคงเอาอย่างนี้ถูกไหมฮะเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
แจ้งฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะฮะล่าสุดเอากลับมาตรงนี้ นี่อันนี้คือของเจ้าหน้าที่บินกันเองตอนตอนกลางวันกลับมาอีกพื้นที่หนึ่งอุบลอุบลเนี่ยเห็นบอกว่ามีการส่งคลิปให้เราดูใช่ไหมเมื่อคืนนี้อ้างว่าเป็นแสงไฟเจ็ดดวงพร้อมๆกันครับเมย์
อืม อืม
ไหนลองดูคลิปสักนิดหนึ่งที่อุบลเนี่ยนะฮะเพราะว่าวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเองเนี่ยได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางด้านของชาวบ้านก็คือคุณกฤษณะคุณกฤษณะเนี่ยได้บอกถึงเมื่อคืนนี้ เจอไหมครับเป็นคลิปของคุณกฤษณะเนี่ยนะ เจอไหม เพราะคุณกฤษณะเองเนี่ยก็บอกว่าเมื่อคืนนี้มันมีด้วยกันเนี่ยประมาณสักเจ็ดลำแล้วความสูงเนี่ยคุณผู้ชมฮะประมาณสักร้อยถึงร้อยห้าสิบเมตร
ค่ะ
นี่ นี่นี่นี่ฮะอันนี้ ไม่น่าจะใช้เครื่องบินแล้วร้อยเมตรไม่น่าจะใช้เครื่องบินนี่นี่ฮะ
ไม่น่าจะใช่แล้วค่ะ
อันนี้โอ้โหอันนี้ชัดเลย ประมาณร้อยห้าสิบเมตรและเข้าใจว่ามาจากฝั่งกัมพูชาลอยเข้ามาในบ้านกรวดโดยวัตถุดังกล่าวเนี่ยมั่นใจเพราะเช็คกันแล้วไทยไม่มีบินขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นคาดว่าน่าจะมาดูความเคลื่อนไหวนี่ฮะ เดี๋ยวมีเสียงของคุณกฤษณะด้วยเป็นชรบในพื้นที่อันนี้คือฝั่งอุบลนะฮะ เอาบุรีรัมย์ใช่ไหมหรือที่ไหน
ค่ะบุรีรัมย์ค่ะ
เออจะเป็นแสงนะครับแสงขึ้นมาจากฝั่งทางฝั่งนู้นนะครับเนาะเขตกัมพูชานะครับขึ้นมาเรื่อยๆต่อกันมาเลยครับประมาณ ทุ่มหนึ่งจะเริ่มมีขึ้นละเพราะเรามันเริ่มมืดใช่ไหมเราจะเริ่มมองเห็นแสงตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นตามกันมาเลย บางอันตีคู่กันมา เหมือนขึ้นเป็นเป็นคู่เป็น buddy กันอะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เขาบินเร็วไหมพี่
ก็เร็วนะครับบางอันนี่มาแบบวิ่งเลยปื๊ดมาแล้วก็หยุดแล้วก็ปื๊ดไปเลยแล้วก็เงียบเลยหายแต่ไม่เห็นตอนกลับ
อืมเท่าที่เราดูเนี่ยบินเหมือนมุ่งหน้าเข้าไปฝั่งตัวเมืองบ้านกวด
อำเภอเลยครับอำเภอบ้านกวดเลยคือ
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับขณะเดียวกันเมื่อตอนสองทุ่มสิบใช่ไหม
ค่ะ
ชาวบ้านเจอวัตถุบนท้องฟ้าอีกเหมือนกันนะฮะลอยสูงประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรซึ่งมีการถ่ายภาพเอาไว้แต่อาจจะเห็นไม่ชัดเนี่ยนะฮะนี่ เอออันนี้ไม่ใช่เครื่องบินแล้วล่ะฮะ
อืมค่ะ
เนี่ยแล้วมันแปลกมากมันคือติดชายแดน นี่เมื่อช่วงสองทุ่ม นี่ฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยเอาดูภาคพื้นดินหน่อยนายกเทศบาลตำบลแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์กับตำรวจบ้านกวดบุรีรัมย์ลงไปที่โกดังร้างแห่งหนึ่งเฮ้ย
อืม
ทีมงานเปลี่ยนบาร์ประเด็นด้วยนะฮะเปลี่ยนบาร์ประเด็นด้วยนะฮะเขาจะต้องบุกค้นโกดังแล้วนะฮะอ่าแล้วเปิดคลิปเมื่อกี้ค้างเอาไว้นี่ต้องให้กำกับบอกด้วยอ่าเปิดคลิปเมื่อกี้ ล่าสุดไปโกดังเพราะเขาจับสัญญาณได้
ใช่ค่ะเพราะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เรื่องใหญ่แล้วนะแสดงว่าถ้าเป็นไส้ศึกและดูจุดที่โกดังสำคัญยังไงครับเมโกดัง
คือเจ้าหน้าที่ค่ะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยสังเกตแล้วว่าวัตถุต้องสงสัยคล้ายโดรนหลายลำที่ว่าเนี่ย
อืม
มีสัญญาณที่บริเวณโกดังแห่งนี้เขาก็เลยเอ๊ะไม่แน่ใจว่าโกดังนี้จะเป็นจุดที่ผู้ต้องสงสัยหรือว่าจุดที่ใครมาใช้บินโดรนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยนะคะพอเจ้าหน้าที่มาถึงหน้าโกดังก็ดูแผนที่ใน
อืม
Google Map แล้วก็ชี้พิกัดใน Google Map ให้ทีมข่าวดูว่ามันจุดนี้แหละที่เจ้าหน้าที่เห็นเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่ด้านหน้าโกดังเพราะว่าตอนนี้เข้าไปด้านในไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ
อ้าวเหรอแต่ต้องบอกก่อนนะอันนี้ถ้าพี่เป็นเจ้าของเนี่ยต้องขออนุญาตพี่อย่างนี้
ใช่แต่ ค่ะ อืม ค่ะ
โดยประเด็นการเข้าขอดูโกดังเนี่ยเนื่องจากว่าเขาสงสัยว่าพิกัดการบังคับโดรนมันน่าจะมาจากที่นี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่แต่ว่าสุดท้ายเข้าใจว่าขอหมายค้นไม่ได้ขอ
อืมไม่ได้ขอเจ้าหน้าที่เข้าไปดูค่ะเพราะว่าเป็นนายกเทศบาลตำบลอบตแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ตำรวจสภ.บ้านกรวดเข้าไปไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่มีการขอหมายค้น
ใช่ป่ะเมย์ อ้าว คือไม่สามารถเข้าไปได้จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่เจอบุคคลต้องสงสัยแต่อันนี้ต้องถือว่าพี่ๆตำรวจเขาไวมาก
ใช่ค่ะ อืม
นี่นี่มีเสียงสัมภาษณ์ไหมนายกใช่ไหมนายกธีรศักดิ์นะฮะ นายธีรศักดิ์บุญด้วงถูกไหมฮะจริงๆก็คือนายกเทศมนตรีตำบลจันทบเพชรใช่ไหมอันนี้เอ่ยชื่อได้เอ่ยตำแหน่งได้เพราะเนื่องจากเราจะได้ช่วยกันตรวจสอบตัวของท่านนายกบอกว่าเบื้องต้นมีรายงานวันนี้ช่วงหนึ่งทุ่มเจ้าหน้าที่เจอวัตถุต้องสงสัยคล้ายกับโดรนบินขึ้นเหนือบนท้องฟ้าเจ้าหน้าที่ใช้ระบบอ๋อแอนตี้โดรนเช็คพิกัด
ค่ะ อืมตรวจสอบอืม
ปรากฏว่าตีวงแคบเนี่ยนะฮะจนกระทั่งเห็นบอกว่าตอนเช็คพิกัดเนี่ยสามารถที่ทำโดรนตกได้ใช่ป่ะเมย์แต่ไม่รู้อันแรกเนี่ยคือไปตกที่ไหนแต่ประเด็นคือไอ้จุดตรงนี้คือต้องมาตรวจสอบเพราะถ้าโดรนตกมันต้องมีคนบังคับ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
พิกัดมันน่าจะอยู่ใกล้ๆกันจนกระทั่งมาเจอโกดังแต่สุดท้ายพอมาโกดังไม่เจอคน
อืม
นี่มีเสียงของนายกนะฮะธีรศักดิ์ฮะ
เพื่อปิดกั้นเส้นทางเพื่อตรวจสอบผู้ต้องสงสัยครับผม
อืม อืมอืมอย่างจุดที่เรามานี่ก็คือเป็นจุดต้องสงสัยเมื่อคืน
จุดนี้จากการที่เราตรวจพบเมื่อคืนว่าด้านหลังจุดนี้จุดนี้ไป
อืม
จะมีการพบการขึ้นลงลงของโดรนครับที่เราตรวจจับครับผม
อืม อืมแต่ตรวจสอบแล้วไม่
แต่ตรวจสอบแล้วไม่พบครับ
อืมนะ
เมื่อคืนมันจะเป็นลักษณะว่าโดรนเนี่ยเป็นลักษณะว่ามากับรถต้องสงสัยเมื่อคืนเราตรวจพบรถกระบะสี่ประตูสีขาว
อืม ครับ
คาดว่านะเป็นต้องสงสัยครับผม
ครับ เข้ามาในพื้นที่
เข้ามาในพื้นที่ซึ่งเป็นรถต่างถิ่นครับ
อืม อืม
ช่วงไหนครับ
ช่วงหัวค่ำครับเนี่ย ครับผม
อืมก็ช่วงที่โดรนขึ้นพอดี
ครับผม
อืม
ในการควบคุมสัญญาณโดรนเนี่ยสัญญาณโดรนตัวนี้จะควบคุมในภายในรัศมี สามถึงห้า กิโลเมตรครับและโดรนตัวนี้จะอยู่ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงการตรวจสอบเมื่อคืนก็ไม่พบผู้ต้องสงสัยครับ
อืม อืม
คุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้น้องนัตตี้นัทดนัยนราชอยู่ในพื้นที่นะฮะกับการที่ต้องเฝ้าระวังโดรนสอดแนมติดตามบรรยากาศสดๆณขณะนี้เลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าในหลายๆหมู่บ้านก็เตรียมสกัดแล้วก็เตรียมลาดตระเวนดูในเรื่องของโดรนนะครับเพราะว่ายิ่งนานวันเข้าไปยิ่งมีมาให้เห็นเรื่อยๆครับ บรรยากาศนะครับในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปนะครับของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งชาวบ้านอยู่ระหว่างเตรียมลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านและตรวจหาวัตถุต้องสงสัยคล้ายโดรนที่อาจเข้ามาในพื้นที่นะครับ เราได้ไปพูดคุยกับนายหนุ่มเป็นชาวบ้านโดยเจ้าตัวได้นำกล้องส่องสัตว์ที่นำมาประยุกต์เป็นกล้องส่องโดรนนะครับให้ทีมข่าวดูและบอกว่าเมื่อคืนนี้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงห้าทุ่มมีวัตถุต้องสงสัยคล้ายโดรนบินมาที่หมู่ที่หมู่บ้านของตัวเองนะครับในระยะ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย เมตรจำนวน สิบห้า ลำในลักษณะบินวนไปวนมาซึ่งตัวเองได้ใช้กล้องส่องสัตว์นะครับส่องขึ้นส่องขึ้นไปบนฟ้าจะเห็นภาพของแสงไฟค่อนข้างชัดเจนซึ่งจะมีภาพชัดเจนกว่ากล้องมือถือนะครับ โดยตัวเองเชื่อว่าวัตถุดังกล่าวน่าจะมาจากฝั่งประเทศกัมพูชาและบินมาเพื่อหาพิกัดเชิงหาพิกัดหาพื้นที่นะครับซึ่งตัวเองแนะนำคนที่เจอโดรนนะครับว่าห้ามยิงสกัดแต่ให้ใช้วิธีบันทึกภาพบันทึกหลักฐานเอาไว้และก็แจ้งกับหน่วยงานทางรัฐจะดีกว่าครับ
เจอครับก็มีพบเจออยู่หลายลำนะ
อืม
โซนโซนนี้ก็จะพบเจออยู่หลายลำมาก
ประมาณกี่ลำได้เมื่อคืนตั้งแต่กี่โมง
เท่าที่นับได้ประมาณสิบห้านะพี่ก็อาจจะเป็นแบบกรณีที่แบบ ไปแล้วก็ผ่านมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
นั่นแหละ
ครับความสูงประมาณเท่าไหร่พี่เมื่อคืน
ความสูงน่าจะมากกว่าสามร้อยเมตรนะครับเราจะใช้กล้องส่องสัตว์ครับ
อ๋อ
อ่ากล้องส่องสัตว์นี่ก็สามารถหาซื้อได้นะ
อืม
ปัจจุบันนี้สามารถหาซื้อได้แล้วก็ใช้ได้ในกรณีนี้
มาประยุกต์ใช้ใช้ยังไงครับ
ใช่ครับมาประยุกต์ใช้คือสำหรับหมู่บ้านนะครับมาประยุกต์ใช้ได้ว่าในกรณีนี้มันส่องตอนกลางคืน
พี่
ตรงที่ว่ามันสามารถมองในโหมดกลางคืนได้
ครับมันจะมีความสามารถพิเศษตรงนี้ สามารถซูมได้ครับในระดับหนึ่งนะครับในระดับหนึ่งก็ไม่เชิงใกล้พอพอแค่เราพอสังเขปได้ว่าเป็นวัตถุที่ไม่ใช่ดาวหรือว่าเครื่องบินใช่ครับก็จะเป็นแสงไฟแล้วก็ในกรณีซูมเราจะเห็นวัตถุประมาณ
ด้านในสำเนืองโพเงินนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านได้บอกกับทีมข่าวว่าตอนนี้ในจังหวัดบุรีรัมย์หลายพื้นที่ได้มีวัตถุต้องสงสัยลอยขึ้นเหนือท้องฟ้ากันหลายจุดและวันนี้ตัวเองก็คาดว่าน่าจะมีขึ้นมาอีกจึงต้องมีการเดินลาดตระเวนกันทั้งคืนซึ่งตัวเองก็อยากฝากไปถึงคนที่บินโดรนนะครับว่าหากเป็นคนไทยก็อยากให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้เพราะถือว่าเป็นการสร้างความวุ่นวายสร้างความสับสนให้กับชาวบ้านและหากเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็อยากให้หยุดการละเมิดแผ่นดินไทยเสียทีไปฟังเสียงกันครับ
แต่ถ้าถามว่าเป็นกังวลใจไหมก็ต้องตอบว่าเป็นกังวลใจมากกลัวว่ามันจะเป็นโดรนของฝ่ายตรงข้าม อืมแล้วเขาเขาจะมาจับ ตำแหน่งของเราเอาไว้ไหมจุดไหนเป็นจุดไหนไหม ชาวบ้านเราจะมีความปลอดภัย
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการใช้วิธีการแบบแบบหนึ่งนะครับในการสกัดโดรนแล้วก็มีโดรนจำนวนหนึ่งลำตกในพื้นที่แล้วตอนนี้นะครับมีการมีข่าวว่ามีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งซึ่งจะมีการสอบสวนต่อไปนะครับและนี่ก็คือความคืบหน้าในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าในการคุมตัวผู้ต้องสงสัยบังคับโดรนจะแจ้งให้ทราบถ้าทันก่อนรายการจบ
ค่ะ